ที่นี่ ชมรมคนรักเพลงจะจัดงานวันเด็กก็มีคนเป็นเด็กเยอะแยะอะไรค่ะ
นักเรียนเกาหลี
อันนี้นักเรียนอะไรเนี่ย ญี่ปุ่นมีเด็กนักเรียนญี่ปุ่นอันนี้โรงเรียนอะไร โรงเรียนอะไรคะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ เป็นนักเรียนอะไรนักเรียนอินเตอร์เหรอ อินเตอร์เปล่า เด็กอินเตอร์เยอะนะเนี่ย มีเด็กมัธยมมีอินเตอร์แล้วก็อันนี้ มาจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนอะไรเนี่ย
ฮะ
โรงเรียนอะไรเนี่ย
สบ อันนี้นักเรียนเกาหลี มาจากโรงเรียนอะไรคะ
จาก เศรษฐบุตร
เศรษฐบุตรนะฮะ
มีนบุรีค่ะ
<laughs> หมอมินบุรี
แล้วนี่ล่ะ สารศาสตร์ค่ะ สารศาสตร์
อ๋อเหรอสารศาสตร์วิทยา อยู่มีนบุรีเปล่าคะ
ใหม่ค่ะนิมิตใหม่ค่ะ
ฮะ อ๋อนิมิตใหม่ มีอาจารย์ รู้จักครูที่นั่น มาจากโรงเรียนอะไรคะ
กัน
มาลงอ๋อสารศาสตร์วันนี้สารศาสตร์เยอะนะคะ อันนี้มาจากไหนคะ
มาจากคอนเวนต์ค่ะ
เป็นโรงเรียนหรือเปล่าคะ
โรงเรียนค่ะ
อ๋อเหรอไม่เคยเห็น <laughs> ไม่รู้จัก อันนี้อาจารย์แน่ๆเลย
อาจารย์ค่ะอาจารย์
อาจารย์สอนอะไรคะ สอนวิชาอะไรคะ อาจารย์มาจากโรงเรียนอะไรคะ
อาจารย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ อาจารย์คนนี้มาจากโรงเรียนอะไร สอนวิชาอะไรคะ
วิชาอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ๋อวันนี้นักเรียน โรงเรียนอะไรคะสารศาสตร์ สารศาสตร์อ๋อเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีสวัสดีครับ เป็นผู้ปกครองหรือเป็นนักเรียนคะ ผู้ปกครองอ๋อไม่มาเที่ยวงาน แล้วอันนี้นักโอ้ยสวัสดีสวัสดีเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรเนี่ยกศน เรียนโรงเรียนอะไรอ่ะ อ๋อ มาจากเรียนอะไรคะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ อ๋อบดินทร์เดชาอยู่ใกล้ๆนี่เองเนาะไอ้นี่อิมพีเรียลลาดพร้าวชั้น 5 ชั้น 5เป็นคาราโอเกะ มีนักเรียนมาเต็มเลยค่ะ โอ้ยผู้ปกครองเยอะเลย ผู้ปกครองเยอะเลยอันนี้ นี่เป็นอะไรคะเป็นนักเรียนหรือเป็น
เป็นเด็กดอย
เด็กดอยเด็กดอยก็มาร่วมงานนะ ไอ้พี่ ถือ ถ่ายให้น้องกำ พ้องน้องยังไม่ได้ถ่ายเลย นี่นักเรียนถ่ายให้หน่อย
นักเรียน
ถ่ายให้หน่อยถ่ายหน่อย
อันนี้
ยังไม่ได้ถ่ายตัวเองเลย
เอาไปยืนให้ก็ถ่ายดิ นี่
อาจารย์มาสอนนักเรียนค่ะ ค่ะ อาจารย์มาสอนนักเรียนนะคะ แล้วก็มาดูความประพฤติของนักเรียนว่าชอบร้องเพลงเล่นเกม <laughs> อันนี้นักเรียนกำลังมารอแจกไอติมค่ะ นี่อาจารย์ค่ะ อาจารย์สวยค่ะ
อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ อาจารย์
เด็กหนีมาทานไอติม
อาจารย์ อาจารย์รัตวัน อาจารย์รัตวันสอนที่ไหนคะ <laughs> เป็นอาจารย์ใหญ่กลุ่มนักเรียน โรงเรียน ชมรมคนรักเพลงชมรมคนรักเพลง
โรงเรียนเรามีระเบียบค่ะ
อ๋อเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว ทำอะไรกันคะเนี่ย แจกของเหรอคะ ค่ะค่ะ ชมรมคนรักเพลงมีเด็กมาเยอะเลยค่ะวันนี้
ครูป้อมก็เอาไอติมมาแจกเด็ก
อ๋อ อันนี้เป็นผู้ปกครองอ๋อขนมมาแจกดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะ อ๋อมีเข้าแถวกันใหญ่เลย
เดี๋ยวเข้าไปกินแล้วกัน อาจารย์เข้าแถวจะไปไหนจะไปไหน
เชิญมาแวะชม หัดร้องเพลงที่ชมรมคนรักเพลงได้นะที่ Imperial ลาดพร้าวชั้น 5 ติดลิฟต์แก้ววันนี้มีงานเด็กวันเด็กเด็กมาเต็มเลยค่ะ นี่ก็เด็กเด็กคนหนึ่งมาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนกลาโหมค่ะ
โอ้กลาโหม
ค่ะ
โอ้โห
นนทบุรีค่ะ
อ๋อเหรอคะ สนุกไหมคะวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ
<laughs> แล้วคนนี้ล่ะแล้วคนนี้อ่ะมาจากไหนเนี่ย เข้าชั้นไหนแล้วฮะเรียนชั้นไหน มหาลัยโอ้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเต็มเลยนี่ก็อันนี้เด็กที่ไหนเนี่ย
เซเลอร์มูนเซเลอร์มูน
เซเลอร์มูนอันโรงเรียนญี่ปุ่น เฮ้ยนี่ใครนี่ใคร เฮ้ยสวัสดี สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดี เหรอเด็กบดีอันนี้อะไรนักเรียน
กศน
กศน ลาดพร้าวเหรอ
วิดีโอเหรอ
ลาดพร้าวลาดพร้าว
ลาดพร้าวค่ะ
อ๋อ ดีดีดี อันนี้อาจารย์เจ้าป่ะเป็นอาจารย์เปล่าคะ อ๋ออาจารย์ กินขนมกันใหญ่เลย ตาด้วยผู้ปกครอง เฮ้ยเฮ้ย นักเรียนมาจากไหนเนี่ย มาจากเรียนอะไรคะ บดินทร์เหรออ๋อเด็กบดินทร์ เด็กบดินทร์มากับ คู่เด็กชายกับเด็กหญิง เอาเป็นนางสาวกับ นายดีจังเลย คนนี้โดนทำโทษแต่งตัวไม่เรียบร้อย อันนี้อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่เหนื่อยนะวันนี้ อาจารย์เหนื่อยอาจารย์ใหญ่เหนื่อย